สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับเจมส์เอลลินอีกครั้งครับผม วันนี้เจมส์เอา Altra Torin 5 ตัวใหม่นะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมว่ามีอะไรพัฒนามาจากตัว 4.5 กันบ้างนะครับผมและต้องบอกเลยว่า Altra Torin 5 ตัวนี้พัฒนามาได้อย่างเจ๋งมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนี้กันเลย ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเทคโนโลยีของ Altra Torin 5 ตัวนี้กันนะครับ เจมขอเล่าประวัติของ Altra นิดหน่อยนะครับผม Altra ต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอยู่ 2 อย่าง 1 คือเรื่อง Foot Shape หรือว่าตรง toe box ของเราที่เหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะครับ อย่างคนเอเชียเนี้ยหน้าเท้าถึง 4E อย่างเงี้ยสามารถสวมใส่ Altra ได้ เพราะว่า Altra บอกเลยว่าเน้นเรื่องความสบายเท้ามากที่สุดนะครับ เอกลักษณ์ที่ 2 คือเรื่อง Midsole Midsole ตัวนี้นะครับ Altra จะทำแต่ Zero Drop เท่านั้น Zero Drop คืออะไร Zero Drop คือตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงส้นเท้านะครับ พื้นจะมีความสูงที่เท่ากัน จะไม่มีด้านหน้าหรือด้านหลังตรงไหนที่สูงกว่า การที่ทำ Zero Drop ตัวนี้นะครับ คือ Altra ต้องการให้นักวิ่งวิ่งให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดหรือว่า neutral running นะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บและความสบายเท้าของนักวิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถึงเรื่องของวัสดุที่พัฒนาตัวใหม่ของ Altra Torin 5 กันว่ามีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเจมจะไล่จากข้างบนลงไปถึงข้างล่างกันนะครับ ว่ามีอะไรที่ถูกพัฒนามาใหม่บ้างในตัว Altra Torin 5 นะครับ อันดับแรกเลย Upper ตัวนี้นะครับถูกพัฒนามาให้เป็น Engineer Mesh นะครับผ้าตะข่าย 2 ชั้นรูระบายอากาศรอบรองเท้านะครับ อย่างตัวเก่าต้องบอกก่อนเลยว่า จะมีให้เลือกอยู่ 2 ผ้าคือ Engineer Mesh กับผ้า knit แต่ตัว 5 มีให้เลือกแค่ผ้าเดียวนะครับ แต่ว่าผ้า Engineer Mesh ตัวนี้ที่ถูกพัฒนามาทำให้สวมใส่สบายมากยิ่งขึ้น มีรูระบายอากาศรอบรองเท้านะครับ และก็ยังคงเป็นผ้าแบบ Full Shape นะครับ หน้ากว้างสามารถสวมใส่ได้ถึง 4E สวมใส่ได้สบายเท้าแน่นอน ถัดมาจาก Upper ก็จะเป็นตรงเชือกที่ถูกพัฒนามา แต่ก่อนต้องบอกเลยว่าเชือกของรองเท้า Altra Torin อ่ะจะมีแค่ 6 รู แต่ทีเนี้ย Altra Torin 5 บวกขึ้นมาให้อีก 1 รูเป็น 7 รู เพื่อที่จะเอาไว้ล็อกข้อ เพราะว่าหลาย ๆ คนนักวิ่งบางท่าน ชอบล็อกข้อเพื่อความกระชับของข้อเท้าเรามากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเพิ่มรูขึ้นมาให้อีกรูหนึ่งตรงนี้เลยและอีกส่วนหนึ่งคือลิ้นรองเท้านะครับ ถ้าใครไปสังเกตดีๆ จากรุ่นก่อนตัว Altra Torin 5 จะมีลิ้นรองเท้าที่ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมถ้าใครได้ใส่วิ่งแล้วก็แนะนำว่าอาจจะต้องใส่ถุงเท้าที่เหนือข้อขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อลดการเสียดสีตรงข้อเท้านะครับผมนี่คือส่วนบนของ upper ให้ดูรูปลักษณ์กันเบื้องต้นเลยเห็นไหมว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรง heel cup ตรงส้นอะไรอย่างนี้คือเปลี่ยนมาให้มีการ support ตรง heel cup มากยิ่งขึ้นนะครับผม Midsole ของ Altra Torin 5 นี่เจมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลย Midsole ของ Altra Torin นะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของ Altra Torin อ่ะ ในรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา เขาจะใช้โฟมของโฟม Quantic พอมาเป็น Altra Torin 5 ถูกเปลี่ยนมาเป็นโฟม Eco Max โฟม Eco Max ตัวเนี้ยทาง Altra ได้การันตีมาเลยนะครับผมว่าเป็นโฟมที่นุ่มที่สุด support ดีที่สุด และลดแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม แถมอีกทั้งยังใส่ตัว InnoFlex เข้ามาเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของเท้าเวลาลงเท้า ให้สรีระการลงเท้าได้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างที่เจมบอกการันตีได้เลยว่าโฟม Eco Max ตัวใหม่เนี้ยดีจริงๆครับ ถัดมาจาก midsole นะครับผมเรามาดูชั้นล่างกันบ้างนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Altra เลยเห็นไหมที่เป็นรูปกระดูกเท้า outsole ของเขานะครับผมหรือว่าเทคโนโลยี foot pod นะครับผมที่ทำให้เป็นลวดลายรูปกระดูกเท้าที่ให้ตามสรีระของเท้าของนักวิ่งนะครับผมซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับผมใต้เอาโซตรงนี้จะมีความกว้างมากกว่ารุ่นที่ผ่านมา เพื่อเพิ่มสรีระในการวางเท้าให้ดีมากยิ่งขึ้น ในการลงเท้าในการโยกซ้ายโยกขวาอะไรอย่างเงี้ยให้การวางเท้าได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ตัวยางที่มีความทนทานเป็นอย่างดีของ Altra Torin 5 ตัวนี้นะครับผมนี่ก็คือ detail หลักๆของ Altra Torin 5 ทั้งหมดนะครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวเจมจะเอาไปใส่วิ่งกันว่าเป็นยังไงบ้างและเดี๋ยวเจมมาเล่า feeling ให้ฟังครับ ก็นะครับตอนนี้เจมก็ได้ออกมานอกสถานที่เรียบร้อยนะครับ แต่ในสถานที่ที่ไม่มีผู้คนเลยนะครับผมเมื่อกี้นะครับเจมได้เล่าถึงวัสดุตัวใหม่ที่พัฒนามาจากรุ่นเก่าของ Altra Torin นะครับผมแล้วเจมเอา Altra Torin 5 ตัวนี้มา test ดูนะครับผมว่า feeling ของโฟม Eco Max ตัวใหม่นี้จะเป็นยังไงนะครับ นุ่มจริงไหม support ดีจริงไหมนะครับ แล้วก็ตัว upper ที่เป็น Engineer Max นะครับผมจะสวมใส่สบายไหมนะครับผมเดี๋ยวเจมจะเอาไปใส่แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าความรู้สึกตอนใส่แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรียบร้อยนะครับผมกับการที่เอารองเท้าเจ้า Altra Torin 5 นะครับไปใส่ลอง test ครั้งแรกนะครับ เมื่อกี้เจมก็เลยได้แวะเดินเข้าไปเอาอีกสีหนึ่งมาให้ดูนะครับ สีที่เจมถืออยู่นี้ก็คือจะเป็นสี orange นะครับคือสีที่เขาแบบโปรโมทมากก็คือสีสวยมากๆ ส่วนสีที่เจมใส่ test วันนี้นะครับก็จะเป็นสี Majolica Blue นะครับผมก็สีกรมหน่อยๆก็คือใครที่ชอบสีฟ้าก็น่าจะชอบสี Majolica Blue นะครับผมเจมต้องบอกเลยนะว่า feeling แรกแล้วก็ feel สัมผัสอะครั้งแรกของ Altra Torin 5 ตัวเนี้ย ไฮไลท์ของเขาคือ Midsole Eco Max ถูกไหมครับ ต้องบอกเลยว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบมาก ๆ เลย 1 คือนุ่ม 2 support ได้อย่างดี 3 ก็คือรองรับแรงกระแทกได้อย่างดีมาก ถ้าสังเกตจากพื้นด้านหลังของเจมส์นะเห็นไหมมันจะเป็นพื้นคอนกรีต คือเวลานักวิ่งวิ่งกับพื้นคอนกรีตจะมีแรงปะทะสวนกลับมาสูงมาก เจ้า Altra Torin 5 ตัวนี้สามารถลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ เจมส์แนะนำเลยว่าใครที่มีอาการพวกบาดเจ็บข้อเท้า หัวเข่า Altra Torin 5 สามารถรองรับแรงกระแทก และลดอาการบาดเจ็บของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ 2 แล้วก็ น้ำหนัก Altra Torin 5 ตัวนี้จะอยู่ที่ 250 กรัมนะครับในเบอร์ 9 US ถ้าเทียบกับ Altra Torin 4 ตัวเก่าจะ 258 กรัม ตัว 5 จะเบากว่าประมาณ 8 ขีด ซึ่งทำให้แบบ มันเบามาก ถ้าเทียบกับในรองเท้าตระกูลรองเท้า support นะ บอกเลยว่าแต่ละตัวอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ แต่เจ้า Altra Torin 5 ตัวนี้แค่ 250 กรัม คือเบามากๆนะครับผม ถ้าใครชอบใจนะครับกับAltra Torin 5 เทคโนโลยีใหม่ๆของเขานะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ avarinshop.com ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ถ้าชอบใจคลิปรีวิวของเจมส์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้ายังไงก็ติดตามคลิปต่อไปว่าเจมส์จะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันนะครับผม วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ